สวัสดีค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะสมายอยู่ที่ Fertiva Clinic นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะคือ อายุเรานะคะ อยู่ในเลขวัยที่คือเลขสามแล้วนะคะ แล้วก็ยังทำงานแบบโอ้โหเยอะมากๆเลยวันนี้นะคะ ก็เป็นโอกาสที่ดีที่มายจะได้มาฝากไข่ค่ะทุกคน จะบอกว่าสถานที่นะคะ ตั้งแต่ที่สมายก้าวมานะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นคลินิกเลย รู้สึกเหมือนเป็นโรงแรมห้าดาวค่ะทุกคน คือมันเลิศมาก คือจะบอกว่าสมายเนี่ยไลฟ์สไตล์ค่อนข้างแบบหนึ่งวันพันกิจกรรมค่ะทุกคน คือหลายๆคนคงจะเห็นแล้วไม่ว่าจะเป็นใน part business ที่ตอนนี้งานกำลังขยายเยอะ การสังสรรค์ networking หรือแบบไปเที่ยวออกกำลังกายทำทุกอย่างหมด ถ้าวันหนึ่งเราอยากมีลูกอะไข่เราอาจจะ drop ลงหรือว่าอาจจะแบบคุณภาพไม่ได้เหมือนอายุตอนนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ และตอนนี้นะคะสมายก็มีตัวช่วยที่แบบทำให้เราใช้ชีวิตโดยที่ไม่ต้องกังวลในวันที่สมายพร้อมจะมีลูกนะคะ ก็คือเราก็มาฝากไข่ที่ Fertiva ที่นี่นั่นเองค่ะ คิดว่าจะแก้ปัญหาคนโสดและใช้ชีวิตเต็มที่แบบนี้นะคะ เริ่มเลยค่ะ
ตึงๆนิดนึงนะ อันนี้รังไข่ข้างซ้าย เล็กๆเยอะ แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มกระตุ้นไข่ฉีดยาทุกวันค่ะ
เริ่มวันนี้เลยเหรอคะ
ใช่ เริ่มวันนี้เลยก็จะฉีดไปประมาณสักห้าวัน
โอเค อ๋อระยะเวลาเก็บไข่นี่กี่เดือน
ก็ จริงๆกระตุ้นฉีดยาทั้งหมดอะแค่ประมาณ เก้าถึงสิบ วัน
เก็บไข่คือทำยังไงเหรอคะ
เก็บไข่คือฉีดยาให้หลับ
อือฮึ
ก็จะมีห้องเก็บไข่เป็นห้องผ่าตัดเล็ก
ผ่าไม่มีแผล
ทำเหมือนอัลตราซาวด์เมื่อกี้เลย
อ๋อโอเค
แต่ติดเข็มเข้าไปกับเครื่องอัลตราซาวด์ด้วย
ก็คือตัดไข่ออกมา
ดูดเฉยๆไม่ตัดไข่
อ๋อ
ยังเก็บรังไข่ไว้ให้ในท้องอยู่
โอเค โอเค ได้เลย โอเค สบายใจละ
ดีเลยค่ะ
คุณหมอบอกว่าไม่มีไข้ แล้วก็ไม่มีไข่ด้วยค่ะ
เอาแบบสบายๆเนาะ อ่าแล้วก็เช็ด
ปึ๊บ ฉีดได้เลยค่ะ
อ่า จิ้มลงไปเลย
แมปเฮ้ย
เรียบร้อยค่ะเจ็บไหมคะ
ยุงกัดเจ็บกว่า อ่ะเชื่อละ อันนี้ฉีดเองได้ละ
เสร็จแล้ว
ไม่เป็นไร
ใช่
คนไม่มีแฟนไม่ต้องกังวลนะคะ ฉีดเองได้ค่ะ confirm แล้วเราก็รับยากลับบ้านไปฉีดได้เลย เข็มแรกเริ่มแล้วค่ะ